เราภูมิใจที่บ้านเมืองสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย พี่น้องคนกรุงเทพเดินทางได้สะดวก มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพราะนี่คือหน้าที่ของเรา เทศกิจกรุงเทพมหานคร พวกเราพร้อมดูแล รับใช้และให้บริการด้วยความเต็มใจ สำนักเทศกิจกรุงเทพมหานคร เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง ภายใต้วิสัยทัศน์ การเป็นองค์กรชั้นนำในการบังคับใช้กฎหมาย และมุ่งมั่นจัดระเบียบเมืองให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม สะอาดตา มีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมเป็นกลไกขับเคลื่อนกรุงเทพ สู่การเป็นมหานครแห่งอาเซียน และเมืองระดับโลกต่อไป ด้วยบุคลากรคุณภาพกว่า 3,000 ชีวิต สำนักเทศกิจพร้อมปฏิบัติภารกิจเพื่อขับเคลื่อนมหานครแห่งนี้ ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนมีความสุข โดยมีภารกิจสำคัญ 5 ด้าน คือ ด้านการจัดระเบียบเมือง ด้านการดูแลรักษาความปลอดภัย ด้านการดูแลการจราจร ด้านการดูแลการท่องเที่ยว และภารกิจพิเศษอื่นๆ เพื่อการดูแลอย่างรอบด้าน ด้านการจัดระเบียบเมืองให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด สวยงาม น่าอยู่ น่าเยือน โดยจะตั้งจุดตรวจ ไม่ทิ้ง ไม่จับ ไม่ปรับ เพื่อดูแลและรณรงค์ให้ประชาชนงดทิ้งขยะลงบนบาทวิถี และพื้นที่สาธารณะทั่วไป จัดเก็บใบปลิว ป้ายโฆษณาที่ไม่ได้รับอนุญาตและไม่ได้มาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบ และส่งเสริมพ่อค้าแม่ขายที่ประกอบอาชีพสุจริตบนบาทวิถี โดยจัดจุดผ่อนผันเพิ่มเติม ควบคู่ไปกับการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย ให้เป็นระเบียบสะอาดตา น่ามอง ไม่กีดขวางการจราจร ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้บาทวิถี และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เสริมทัศนียภาพที่งดงาม และเสริมสร้างเสน่ห์ให้กรุงเทพ ด้านการดูแลความปลอดภัย เพราะสวัสดิภาพและความปลอดภัยคือพื้นฐานสำคัญของชีวิต สำนักเทศกิจจึงมุ่งมั่น ดูแล ตรวจตรา เฝ้าระวัง และป้องกันเหตุร้ายอย่างใกล้ชิด ผ่านหลายโครงการเช่น สายตรวจเพื่อนชุมชน สายตรวจปฏิบัติการทางน้ำ กลับบ้านปลอดภัยไปกับเทศกิจ เทศกิจพิทักษ์นักเรียน และตู้เขียวระวังภัย เพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยและอุ่นใจได้ทุกที่ตลอด 24 ชั่วโมง ด้านการดูแลการจราจร สำนักเทศกิจพร้อมดูแลช่วยเหลือและสนับสนุนให้การจราจรมีความสะดวกคล่องตัว ปลอดภัย โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน โดยจะส่งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือรถเสียบนท้องถนน เพื่อให้ปัญหาคลี่คลายโดยเร็ว นอกจากนั้นยังห่วงใยในสวัสดิภาพ ความปลอดภัยของน้องๆนักเรียนและประชาชนในการเดินข้ามถนน จึงดำเนินโครงการเทศกิจอาสาพาน้องข้ามถนนและอาสาจราจร ด้านการดูแลการท่องเที่ยว เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์กรุงเทพให้สมฐานะการเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกหลายปีซ้อน สำนักเทศกิจจึงจัดให้มีชุดปฏิบัติการอำนวยความสะดวกและดูแลรักษาความปลอดภัย โดยใช้เซกเวย์ยานพาหนะเคลื่อนที่พลังงานไฟฟ้า เพื่อตรวจตราดูแลความปลอดภัย ให้ความช่วยเหลือ แนะนำและให้คำปรึกษาแก่นักท่องเที่ยวได้อย่างฉับไว สร้างภาพลักษณ์ของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี และเพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน สำนักเทศกิจยังปฏิบัติภารกิจพิเศษอื่นๆ เพื่อการดูแลอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ รวมถึงปฏิบัติภารกิจตามนโยบายผู้บริหารกรุงเทพมหานคร และในโอกาสสำคัญเช่น งานพระราชพิธี หรือวันสำคัญทางศาสนา สำนักเทศกิจก็ได้มีส่วนร่วมในการอำนวยความสะดวกอยู่เสมอ วันนี้สำนักเทศกิจกรุงเทพมหานคร จะก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่น เพื่อยกระดับองค์กรสู่มาตรฐานสากล โดยเดินหน้าพัฒนาคุณภาพบุคลากรอย่างต่อเนื่อง จัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อมสรรพ ทันสมัยได้มาตรฐาน และเพิ่มประสิทธิภาพระบบการบริหารจัดการให้เป็นระเบียบมีแบบแผน ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อน พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนมหานครแห่งนี้ เป็นมหานครแห่งความปลอดภัย และเป็นมหานครชั้นนำในอาเซียนต่อไปในอนาคต รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งความปลอดภัย กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร